มาเด้อมาเด้อ มาเก็บบลูเบอร์รี่ อันมื้อนี้นั่นเก็บไปใส่อันส่งฟิตซื้อดอก ไม่มีเวลาเหมือนฝนจะตกขึ้นมา เมื่อเมืองสิสาธิตให้เบิ่ง มืออื่นเลิกงานถ้ามีแห้งจังสิจังสิเข้ามาใหม่ อันนี้ก็บ่ไกลดอกจ้าอยู่ซ่านเฮือนนี่แหละ ใส่เบิ่งเด้ออันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะเพราะว่าเก็บไปกินเอง มือยังสิมีเวลา มีเวลามือละข่อยมึงข่อยจะเบิ่งบลูเบอร์รี่เป็นอย่างนี้นะจ๊ะนี่นี่ ปีนี้มันบ่ดกนะ เป็นจังซี่เด้อบลูเบอร์รี่อ่ะ สวัสดีทุกท่านจ้า จะข่อยเซ็ตหยังแต่ละมือโดดไปโดดมามืออื่นก็บ่ได้ <laughs> มืออื่นก็ไปเฮ็ดงานแต่เช้าอันนี้บลูเบอร์รี่ที่เขาเก็บมาเขาอันคนไทยอันมานำบริษัทเก็บคนไทยอยู่นี่ก็เก็บฝรั่งก็เก็บ แล้วแต่ไผมันเนาะแต่ส่วนหลายน่ะฝรั่งเขาเก็บแค่ไปกิน แต่คนไทยเนี่ยเก็บเป็นธุรกิจ เออเพราะว่าคนไทยขยัน นี่นี่อันนี้ฮอยเก่าเขาเจ้าได้อนี่ พ่อก็เห็นฮอยตักขนาดอันฮอยเก่าแสดงว่าเขาไม่เจ้าไม่เก็บแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าบ่ถือใจว่ามันหน่อยโพดอันนี้หลายสำหรับข่อยเด้ข่อยไปไกลก็หนีบ่ได้ข่อยย่าน นะจ๊ะ เราสิกินให้เบิ่งก่อน <laughs> สิกินให้เบิ่งแชร์ให้หน่อยค่ะบลูเบอรี่ in Finland คุณน่ะ นี่ นี่ แต่ว่าข่อยมีหน้าต่างเนาะอันนี้ให้เบิ่งก่อน นี่เลยจ้ะ มีประโยชน์ เขาไปสกัด เขาไปทำ โยเกิร์ต ไปสกัดเฮ็ดวิตามิน เฮ็ดอาหาร บำรุง หลายอย่าง อยู่เมืองไทยก็ต้องมีแหละลูกเบอร์เบอรี่อะ เขาจะเฮ็ดเป็นน้ำผลไม้แบบผลไม้รวม สกัดนู่นสกัดนี่ คือ มันมีประโยชน์ นี่ นี่เลย มึงนะ ไปหาหน้าตักก่อน อัน เมื่อนี้เนี่ยคือสิพาคือสิบ่ได้เก็บดอก <laughs> อีนางอีนายนี่พากอย่างเดียวเด้ ขอให้ได้เว้าข่อยก็เอาเด้อข่อย นี่เลยเจ้าต่างขนมของข่อยมันมีแบบแบบอันปกติอะนะหมายถึง มันเล็กไอ้ตัวนี้นะ แต่อันใหญ่แท่งรถเพราะว่ามือนี่แค่ว่ามาเบิงทางซื้อแต่ว่าฮอยเขาเจ้าเก็บแหละ แต่ก็ยังเหลือค่อยได้เล่มอยู่ข่อยประกาศไปไกลก็นี่ แบบนี้อันใหญ่กว่านี้แบบอยู่ในรถ ติดไว้ในรถเลยมืออื่นเลิกงานก็สิเลาะอีกอะนะ ถ้าบ่อันเมื่อยเด้อ <laughs> แบบนี้เลยจ้ะ เด้อขอสิตาให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อโอ้ยคือใหญ่มึงเจ้าเห็นนำให้อ้างนี่เห็นว่าก็ได้ โอ้ย ไปซึกจังไดดี บ่มีอันไม่มีลูกมือเนาะ นี่ อย่าล้มนะจ๊ะ สิตักให้เบิ่งว่าตักจังไดเด้อ สิตักให้เบิ่ง ว่าตักอย่างไร เอ้ยแชร์ให้หน่อยค่ะ ไม่ใช่แช่วางสีเด้อเธอหนามันจะวางสีไม่ใช่แช่มาแล้ววางสี อ้าวเขาสิตั้งจังสีก็ได้ อย่าล้มนะ เดี๋ยวข่อยสิไปตักให้เบิ่ง มันเห็นบ่ล่ะ โอ้ยข่อยสิตักจังไดเนาะ เอาไม้ก็ได้ ข่อยสิหันจังสิ หันอย่างนี้ โอ้ย ยากได้มาผู้เดียวมีไผมาถือให้แม่นมาหลายคนเขาก็บ่ถือให้ดอกเด้อเขาก็ฟ้าวเก็บมีแต่ข่อยแล้วมานั่งพาก นี่ เอามันคือบ่เห็นข่อยบัดนี้ แบบนี้เลยจ้านี่แบบนี้นี่ เห็นเห็นปะอันนี้ข่อยสาธิตให้เบิ่งจริงๆลูกมันหน่อยเด้นี่ นี่แบบนี้เลยนี่เห็นปะ ให้ได้เบิ่งซื่อจริงๆลูกซ้ำนี่มันน้อยต้องไปหาแบบลูกใหญ่ๆใหญ่ซ้ำอัน ใหญ่ซ้ำอันลูกมะพร้าวพุ่นละ <laughs> นี่ตักแบบนี้ เอาแล้วแต่เทคนิคไผตักมันเด้ นี่เลยจ้ะ อันนี้มันลูกน้อยคนละสาธิตให้เจ้าเบิ่งซื้อดอกจริงๆนะสิตักแท้ๆบ่ได้มีบ่ได้มีเวลามาพากจังซี่เด้อเจ้านี่ มันก็สิปะล่องต้องแต่งอยู่ในนี่นะ อันนี้ลูกเล็กจ้ะแต่ว่าเฮ็ดให้มื้อเจ้าเบิ่งซื้อเขาเจ้ามาตักแล้วนี่ข่อยมาห้อยเก่าเขาเจ้า เดี๋ยวไปมองลูกใหญ่ๆซ้ำอัน ลูกซ้ำมะพร้าวก่อนอยู่ไสเนาะ ซ้ำลูกมะพร้าวอยู่ไสเนาะ อยู่ไส แต่ว่ามันมีแต่ว่าข่อยอันคัก เนาะพื้นพื้นพื้นดินมันก็ไม่ได้เรียบไง เอียงนู่นเอียงนี่พอสิตาให้ไม่เจอเบิ่งจังไดเนาะ อยากให้ดูอยากให้เห็นนะว่าเขาตักกันยังไง ห้อยเก่าเขาเจ้าดอกอันนี้เขาไม่เก็บก็ได้ ของเหลือเขาเจ้า บ่กล้าไปไกลกว่านี้ขอยย่าน โอ้ย เมื่อหน่า ลูกมากกับลูก ก็จะถือกล้องข่อยเด้อลูกข่อยก็ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเด้ ก็พอได้เก็บอยู่ดอกถ้าไปกินซื้อแต่เก็บไปขายมันก็ต้องไปป่าใหญ่ๆเนาะ นี่ อันนี้วิธีของข่อยดอกคนนึงเขาตักได้เขาบ่ฮู้ดอก ตักยังไงก็ได้ไม่ให้มันแตกนะ ถ้าไปป่าดกๆนี่มันบ่ได้หน่อยจังซี่เด้มันสิลูกบักใหญ่ลูกบักใหญ่ซ้ำลูกบักนาวนี่ล่ะ ค่าภาคถ้าเก็บอีหลีบ่ได้มีมาว่าล่าหรือโทรศัพท์ดอก ส่วนเอาส่วนเอาเพราะอย่ามันเต็มถังเนาะแต่มื้อนี้ข่อยมาเลาะซื้อเพราะว่า เพราะว่ามาเลาะไว้ฝนก็สิตกก็สิค่ำแล้ว ไปไว้ใส่ช่องฟิตกิน แต่มีออเดอร์อยู่แต่ว่ามันมีปัญญาไปเก็บให้เขาอะนะ มีออเดอร์ ไอ้ดอกมีออเดอร์ทุกปีแหละ มองมองขายบ่อึดดอก แต่ว่าจะหาหมังแต่ว่าจะไปหาหมักใหม่ใส่ให้เขาน่ะ ปัญหาเนี่ย โอ้ยนอใจแม่นอยาก ให้หมูเบิ่งน้ำ ฝุ่นอันยุ่งกับมีเด้อยุ่งนี่นี่ โอ้ถ้ามีคนถือกล้องให้ดีก็สิเห็นหลายกว่านี้อยู่แต่ว่ามาผู้เดียวเนาะ จะสิเอื่นไผมานำพระเจ้ากัน ไปทางไผทางมัน ยุ่งทิพย์จังสินะ ยุ่งทิพย์มันจะเข้าใจว่ายุ่งทิพย์ไม่ใช่ยุงนะ ยุ่งกันจัง ยุ่งแบบ เขาไม่ชวนกันหรอกเด้อถ้าไม่สนิทกันจริงเข้าป่า ข่อยก็บ่ชวนไผดอกเพราะว่าข่อยก็บ่หูป่า อันนี้อยู่ข้างเฮือนข่อยนี่ มองมือเศร้าข่อยไปย่างน่ะมันมันบ่ดก อันนี้ก็ห้อยเก่าเขาดอกนี่เขามาเล่มห้อยเก่าเขาเจ้ามีคนมามาเอาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขา ข่อยคิดว่าเขาย่างเล่มๆซื้อเพราะว่าหลุมมันบ่ใหญ่ ต้องไปป่าลึกป่าใหญ่กว้าง มันจะสิมีหมากใหญ่ๆเห็นมั้ย ค่าผากไงถ้าค่าผากมันไม่ได้หยังเด้อ มันต้องมีเวลา โอ้ยสะอ่อนนะคนไทยเนาะมาเนาะแต่ว่ามาน้ำบริษัทก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าผลไม้มันเยอะไหม เรื่องของธรรมชาติไม่ไผหูเด้อ บางไม้หลายบ่หลายไผหูดอก ทุกปีอะไม่รู้ล่วงหน้าหรอก ถ้าแต่อย่างน้ำกล่องแล้วสิบ่เต็มอันอันนี้จักเทีย นี่แล้วจับมันบ่ดกเด้อปลานี่จริงๆนะถ้าเจอปลาดกสิลูกใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้หลายอยู่ นี่แบบนี้นี่ หมังเล็บแมว นี่เลยจ้ะ เล็บแมว ข่อยมาอ่านถ่ายวิดีโอซื้อมานี่ข่อยมาเล่มหมองเก้าข้าเจ้า มันเห็นมาคักดอกเพราะมีคนถือกล้องให้ ยุ่งก็หลายหลายเด้อ มิงมิงมิงอยู่ ยุ่งสิบ่เมาอัน บ่เมาน้ำชาติสมากัดกินเลือดข่อย ไปเก็บแท้ๆบ่ได้มาผากจังสิเด้อ ไม่มีเวลาพากเพราะย่านไม่เต็มย่านบ่ได้หลายนะ อันนี้คือว่าถือว่ามาสาธิตซื่อ ไม่คิดเยอะ เออ เอาขาตั้ง นี่มันจะเป็นจังซี่มันมา อันนี้มันบ่ดกดอกเฮ็ดให้เบิ่งซื่อ มีคนถือกล่องให้ นี่นี่ลาที่เขาเจ้าไม่เก็บกันไม่ค่อยเก็บก็ได้แต่แล้วแต่ว่าเขาไปพอป่าแบบใดนะป่า ป่าอุดมสมบูรณ์หมากดกหมากบ่ดกหมากน้อยบ่น้อย น้อยบ่น้อยก็ตักใส่ใบมันแตก กันเขาก็ซื้อคือเก่าล่ะแต่ว่าข่อยบ่ได้ บ่ได้ไปขายดอกเด้อนี่เพราะว่า มามาเสิร์ฟไปก่อนในเสื้อนะ ก็พอได้เก็บอยู่ได้ไปเก็บแท้ๆเบิดมือข่อยสิได้อยู่ได้อยู่นี่ ปีนี้ปีไหนเนาะข่อยมาเก็บ หาเลาะกัน มองนี่แหละแต่ว่าห้อยเขาเจ้ามาเก็บแล้วแม่เบิ่งเบิ่ง จะให้ดู แชร์ให้หน่อยค่ะ นี่นี่ มันก็ลูกมาใหญ่ดอกนี่ เห็นปะ นี่เลยจ้ะ เก็บเล่มไปเล่มมามันก็เต็มถังนี่แหละถ้าตั้งใจเก็บอีหลี อันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจเขาข้าผากอยู่ ขี้โม่อยู่นะ ถ้าขี้โม่เนาะคอย ไม่ใช่ขี้โม่ ไอ้ใหญ่นี่ไม่ย่างดอกแต่ละมือ โอ้ถ้าข่อยมีเวลาเขาไม่เก็บไปแท้ แต่ออเดอร์ ออเดอร์จากไม่ได้มีออเดอร์จากไผดอกจากหมู่พวกข่อยนี่แหละ บริษัทที่โรงงานน่ะ ฝรั่งเขาบ่ได้มันไปเก็บนะ เขาซื้อกินเอา ย่ำใดล่ะค่าค่าบ่โทรศัพท์สิย่ำใดก็บ่เต็มเด้อนี่ ข่อยสิเก็บอันพ่อมาเก็บอ่างมื้อเจ้าซื้อนะ บ่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบ ตั้งใจมาเก็บนะ ตั้งใจมารอซื้อ เก็บไปเก็บมาเบิดมือมันก็ได้แต่ว่าเก็บไปแท้เขาบ่มานั่งบอกโทรศัพท์มันสิดอก ตักส่วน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  ก็ค่อยหูปลาแล้วนี่ค่อยสิมาใหม่มื้ออื่น สั้นดังไหม โอ้เก็บไปกับมันได้สิได้เบาเศร้าเบาได้บัดนี้ จับก่อมันแหมจับก่อมันให้มันอยู่ตุ่มกันเลย เป็นนาเป็นนาไป เป็นหน้าเป็นหน้าไป แต่ว่านี่เฮ็ดอ่างมุเจ้าซื้อดอก ไม่ได้มีอะไรจ้ะ ก็เดี๋ยวก็จะออกไปแล้ว ค่อยบ่อยู่เบิดมือดอกเพราะว่าหยังมื้ออื่นสิมาใหม่ มีแนวเฮ็ดอย่างอื่นอยู่ ใช้เวลาวันหยุดให้คุ้ม วันนี้บ่ได้รายได้จากหมากใหม่ดอก เฮ็ดให้เบิ่งซื้อจ้า เพราะจริงๆอ่ะ ไม่เก็บไปแท้บ่ได้เล่นโทรศัพท์ดอกส่วนส่วนอย่างเดียว ตูดตูดอย่างเดียว ไม่ต้องลมดอก ไม่ต้องล้มนะจ๊ะ จะได้ไปเฮ็ดปอเปียะ เฮ็ดหลายแนวนะจะไปซักผมนะจะไปเฮ็ดปอเปียะโอ้ย ปอเปียะ ปอเปียะลูกค้าสั่งจ้ะ อันเขาถามว่าขายยังไงวะสั่น ข่อยว่าแล้วแต่เจ้าแล้วแค่ได้กินซื้อก็ได้ตัว ซับปอเปียะซื้อ เข้าใจดีได้ข่อย ให้เขาเจ้ากินซื้อนี่ หมู่หมองอันหมู่พะไยแล้วหมองเฮ็ดงานเนาะ เขาบอกว่า เมียมึงเฮ็ดปอเปียะให้กูได้บ่สั่นจักบาทสั่น เขาถามข่อยเด้ ข่อยว่าโอ๊ยปอนจักบาทดอกกินโลด ให้กินซื้อ เอ้า ค่าอุปกรณ์ล่ะไม่เป็นไรค่ะเอาไปกินเลยเดี๋ยวฉันทำให้ไม่มีปัญหา ฉันไม่หวงหรอก เพื่อนผัว ก็เหมือนเพื่อนเรา พอจิสาที่ซ้ำนี่พ่อข่อยหูปลาแล้วมุเจ้าเข้าใจปะ คือ ข่อยแค่มามามาเฮ็ดให้มุเจ้าเบิ่งซื่อ ถ้าเวลาเก็บแต่แท้ ข่อยก็บ่ได้มีเวลา มาจับจังซี่ดอกส่วนเอาส่วนเอา พอแล้วมื้อนี้เอาไปใส่ตลับหน่อยๆเพราะว่าอะไร แต่อาทิตย์หน้าฝนตกเด้อ ฝนตกก็บ่เป็นตะเก็บเด้อแฉะ นี่เลย โอ้ยยุง อยากกันยุง ลืมเอาอยากกันยุงมานำโอ้พอได้เก็บอยู่เด้อสำหรับสำหรับคนที่ไม่ได้ ไม่ได้เอามากจังสินะเพราะว่าเข้าเจ้าห้อยเก่าเข้าเจ้าแม่นไหม เอ้า เป็นบ้าได้ทางของอยู่ใส่ <laughs> ทางทางอยู่ทางเขา มาสาธิตให้เบิ่งซื่อจ้ะ บ่บ่บ่ได้เจ็บต่อดอก ออกมันเลาะซื่อ เพราะว่า หมดเวลาแล้วมีอะไรไปทำอย่างอื่น มื้ออื่นจังสิมา มาแตะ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  เลิกงานปุ๊บแตะแตะแตะอย่างเดียว นี่เลยจ้า คอยไปกินของคอยเอง อัน สุดเห็นบ่นี่เสื้อลูก เสื้อลูกทรงลูกเกิบลูก เกิบผู้ใหญ่บ้านทั้งชุดของผู้ใหญ่บ้านยกเว้นกางเกงในกับเสื้อใน แบบนี้เลยจ้า ก็ เอาเขาบ่ออกเลย เฮ้ยมาสาธิตให้เบิ่งซื่อ มื้ออื่นน่ะฝนบ่ตกหลังเลิกงานข้อยก็สิมาเก็บจริงจังนั่นแหละ แต่ว่าคนที่เขาสร้างน่ะเขาก็ว่า ถ้าได้โทรบอกเด้อก็อยู่ในนี่แหละอยู่หมู่บ้านเดียวกันแหละถ้าได้ อันโทรบอกฉันเด้อว่าซั่น จากเด้อบ่รับปากเมียข่อยเขาเฮ็ดงานแล้วเขาเมื่อย ข่อยก็บ่รับปากดอกหม่องขายอยู่ในเน็ตบ่อึดบ่อยาก แต่มื้ออื่นนี่เลิกงานมาปุ๊บ แล่นเข้าป่าเลย จ้ะอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อได้จ้ะ เอากระดานห้องไว้ทำให้ดูเฉยๆอันนี้ไม่ได้มาเก็บจริงจังอะไร ห้วยซ้ำนี่อัน ใส่ตลับหน่อยในช่องฟิตเนาะช่องฟิตน่ะ ห้วยร้อยสองร้อยพุ่นเด้นี่ถ้าเขาเขาแยกซื้อหน่อยๆอยู่อยู่ช่องฟิตมันเขาเขาใส่ช่องฟิตไว้เป็นถุงหรือเป็นตลับหรือหยังกระซางอยู่ในในห้าง อันนี้เป็นกระหลายบาทเด้ เขาบ่ได้จริงจังมานี่เขาไม่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ มาอ่านสาธิตท่องจันทร์ให้เบิ่งซื่อดอก มาสาธิตให้ดูเฉยๆจ้ะบลูเบอร์รี่ก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะมีประโยชน์ต่อร่างกาย เฮ็ดน้ำผลไม้ไปโอ้ยเขาเฮ็ดสารพัดเฮ็ดสารสกัดวิตามินนู่นนี่นั่นอาหารรวมมิตรนู่นนี่โอ้ยหลายทั่วโลกเลยบลูเบอร์รี่ไปทั่วโลกเป็นผลไม้ที่เป็นราคา มาแม่มาแม่ เขากินก่อนนะกินอ่างอะ ส้มส้ม ส้มส้มหวานหวาน มาได้จ้ะห่วย ถ้ามันเอิญได้มาประเทศคนอื่นมาหมดเด้ออย่างคนไทยไม่เก็บบางใหม่เขาออกอย่างนะ เยอะแยะ ไม่มีเวลา หืม ทั้งตุรกูตัวให้มึงไม่หลายแหม่ ปอประเวศปอประเวศบัดดีจ้า เฮ็ดน่ะ สิไปอีกป่าหนึ่ง อันนี้ป่าหมังไม้ป่าป่าใกล้บ้าน แต่ว่าสิไปเลาะอ่า ป่าเห็ดอีกป่าหนึ่ง วิเลอร์เลยวิแสบแล้วเจ็บสำนิแหละไม่เก็บโชว์เจ็บอ่างซื้อ ในมือจริงจังก็ไม่ได้ทายยังแล้ว มักบลูเบอรี่จ้าบลูเบอรี่ อืมบลูเบอรี่ ข่อยมา ไม่ให้เบิ่งซื้อมันบ่ได้มาเก็บเบิดมือดอก มันสวยแล้ว แต่ว่าจักน้อยนี่สิไปป่าเห็ด นี่เวลาตอนบ่าย อีกบ่กี่ชั่วโมงก็ค่ำแล้วนะ ตอนนี้อยู่อ่า บ่ายหนึ่งโมงยี่สิบสามเวลามันผ่านไปแป๊บๆนะ อันนี้ไม่เห็นไหเบิ่งซื้อจะไม่มีเวลาค่ะ ไปทำอย่างอื่น มีอะไรทำอย่างอื่นอีก เดี๋ยวสิพาไปป่าเห็ดเด้อบ่หูมันขึ้นบ่ ป่าเห็ดเยอะแยะป่าไหนก็เข้าได้หมดจ้ะเจอเห็ดก็เก็บได้นะจ๊ะ สวนไผ่กับบ่สวนดอก ป่าป่ามีเจ้าของแต่เราก็เข้าได้จ้ะ ป่านี่กับป่า ป่าของทุกคนนั่นแหละใครก็เข้าได้ มันห้ามกันไม่ได้หรอก บ้านเฮาหมากหยังเอื้อยหมากเล็บแมว <laughs> หมากไอ้บลูเบอร์รี่เนี่ยถ้าเฮากินมัน มันสิ ออกดำๆอ่ะในแขวในปาก แต่วิตามินทั้งนั้นบลูเบอร์รี่บ้านเฮาบ่มีอ่ะ แต่เอิ้นเอิ้นเล่นๆกันนะว่า เอิ้นเล่นๆกันว่า หมากเล็บแมวจริงๆมันบ่แม่นหมากเล็บแมวอีหยังดอก ลายไปซื่อนี่แหละ มักลายคนไทยข่อยนี่ละลาย <laughs> คุณ นี่ไง เห็นไหม ก็ขึ้นเป็นอย่างสี่นะ เห็นบ่ เดี๋ยวจะ หันให้ใหม่ นี่ล่ะที่เขาอันเสียค่าคอมมาหลายๆค่าหัวมาหลายๆมาเก็บอันนี้ล่ะ นี่ ขึ้นภูขึ้นเขาแล้วถ้ามองไกลๆแน่ นี่เลย พี่ตูนเขาเจ้าอยู่ มุข่อยทราบอะไรได้มุข่อยบ่ได้เสียค่านายหนามาบ่ได้เสียบริษัทมา พอว่าภาวนาให้เขาเจ้าพ่อมากมายหลายๆ ขึ้นภูขึ้นเขาขึ้นนู่นขึ้นนี่แล้วถ้าเป็นป่าทึบใหญ่น่ะ ต้องไปเป็นหมู่เป็นพวกเป็นกลุ่มเพราะว่าเดี๋ยวมีสัตว์พวกหมีพวกอหย่างสินะ หมีโอ้ยยุง บ่ได้อยากกันยุงมานำ ไปก่อนเด้อบัดนี้สิพาไปเขาป่าเห็ด เอาเหรอบ้านไอฮอลแลนด์ไม่มีเหรอพี่ หวัดดีค่ะยานิพัก คุณหมอเนี่ยอยากไปนวดเด้เบาหนึ่งนวล หวัดดีค่ะพี่เจนจิราหวัดดีค่ะวิปวิภารัตน์บีโอนเน็กซี่ <laughs> สวัสดีค่ะ อยากไป แมนอยากค้นผู้นั้นผู้นี้มาได้แต่ว่ามันมันเป็นเรื่องง่ายเนาะ ไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะ มังไม่เป็นราคาพร้อมได้ปีนี้ โอเคนะจ๊ะฝากแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณคนที่แชร์ฝากคุมฝาก แชร์ด้วยจ้ะขอบคุณที่เข้ามาดูจ้ะข่อยสิพาไปป่าเฮ็ดได้บัดนี้ แต่ว่าข่อยสิไปพ้อบ่คือแม่นเขาเจ้าเก็บหมดแล้ว เพราะว่าอั่นเขาเจ้าไปหาเขาป่ามันของมีแต่อารมณ์มื้อนี้เพิ่งมีอารมณ์วันนี้บ่ได้เก็บอีกแล้วจ้ะมามาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆไม่โกหกค่ะไม่ได้เก็บต่อ ไม่สร้างภาพจ้ะแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะไป ข่อยสิพาไปป่าเห็ดแต่มันสิพ้อบ่ถ้าบ่พ้อก็บ่ถ่ายเบิ่งดอก เออ ถ้าพ้อจังสิถ่าย อันนี้บังเอิญย่างมาเขามามันพ้อก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ไปป่าเห็ดเด้อบัดนี้เด้อ